มาค่ะ มาดูที่เราแช่ไว้เมื่อคืน 1 คืนแล้ว อันนี้เหมือนจะรีบเนาะ รีบเกิดไป เราก็จะมาปลูกใส่ตะกร้า อันนี้เรากินขนมจีนเนาะ แล้วมัน ไม่ได้ใช้อะไรต่อ แล้วก็เอามาปลูกดีกว่า แล้วก็ จะปลูกในนี่ จะเอาตะกร้าวางใส่ในนี้ แต่ต้องใส่เม็ดถั่วเขียวก่อน แล้วก็ปิดฝา อันนี้คือหม้อหุงข้าวที่มันพังแล้วเราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็จะอบมันไว้ในนี้แหละ แล้วก็เปิดรดน้ำจะได้สะดวก ถึงขั้นตอนการปลูก เราจะเอาทิชชู่แบบหนานะคะ อันนี้แผ่นใหญ่เนาะ แล้วเราก็มาพับ ให้มันเป็นแผ่นเล็ก ให้มันลงในตะกร้าได้ แล้วเราก็ ชุบน้ำ ไม่ใช่ชุบน้ำสิ เขาเรียกอะไร พรมน้ำลงไปในนี้ พรมลงไป ให้มันเปียกๆนิดนึง เปียกไหม เปียกแล้วแล้วก็ กดลง กดลง โอเค แล้วก็ มีถั่วเขียวที่แช่เนาะ น่าจะ 2-3 วันกินได้แล้วล่ะค่ะ เพราะอันนี้ก็แบบ เหมือนเขาจะรีบเกิดอยู่ อันนี้ แช่แค่คืนเดียวอะ ได้ขนาดนี้ กะว่าให้เต็มตะกร้านี้เนาะ แบ่งครึ่งๆกัน เพราะเรามีแค่2ตะกร้า ตะกร้าแรก ตะกร้าที่2 วางไปข้างบนเลย ทิชชู่เหมือนเดิม พับ ก็วางลงไป พรมน้ำ พรมน้ำแล้วกดลงให้ทิชชู่แบบ ไม่ลอย ให้มันแน่นหน่อย แต่ว่าก็ยกขึ้นมากดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเม็ดข้างล่าง เทใส่เลย อุ้ยมันจะเยอะไปเลย ถ้ามันเยอะไปก็ แบ่งๆอ่ะ ถ้าจะทิ้งก็คงไม่ทิ้งเพราะว่าเสียดาย ให้มันเกิดเบียดเบียดกันอีก วางลงไป พรมน้ำ สูตรของเราจะไม่ใช้ผ้าอะไรปิดนะคะ จะเอาฝาเนี่ยลงไปปิดเลย แค่ไม่ให้แสงเข้า แล้วมีรูอากาศนิดนึง แต่ไม่ให้แสงเข้าแค่นั้น เดี๋ยวมารอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ไปก่อน